สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ เย็นแล้วนะคะ เราว่าจะมาปลูกผักนะคะ FC นี่นะคะ ใส่นะคะ ปุ๋ยคอกแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็จะเตรียมนะคะ ผักลงดินนะคะ เพราะว่าตอนนี้ผักนี่นะคะ กระเทียมแล้วก็ต้นหอมนะคะ ต้นหอมหน้านี้ก็ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่เนาะแต่ก็ยังสวยอยู่ ผักเราก็ได้กินแล้วนะคะ FC ตอนนี้ก็ว่าจะปลูกผักนะครับ แบ่งออกเนาะนี่นะคะ เต็
น้องเมย์รถหมดระบอก
มแปลงเลยนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวค่อยรถสวดมนต์ก่อนลุงบอกให้สวดมนต์ก่อน ว่าจะเตรียมมาขุดแปลงผักว่าจะปลูกผักผักมันแน่นอ่ะ
โอ
รด้น้ำไว้ก่อน จะขุดแปลง
นี่นะคะจะเป็นฟักทอง ฟักทองก็สวยนะคะเป็น
ผักพันธุ์นี้น่ะมันอันนั้นมันออกดอกเร็ว
ผักลายๆนะคะ
ต้นเล็ก มันไม่งาม
เป็น
แมงกินพร้อม
คงจะเป็นฟักโตนะคะ
แปลง
ฟักทองแล้วก็ปลูกด้วย มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศเนาะ นี่จะเป็น กระเทียมนะคะ กระเทียมเนาะ กระเทียมแล้วนี่จะเป็นผักนะคะ ผักชนิดนี้เนาะ
ว่าไงลูกว่าไงนะ
ถ้าจะเอาไปกินกับปลาเผาอะไรนี่โอ้โหอร่อยมากเลยนะคะ ตอนนี้มันยังไม่ขมนะคะเนาะเพราะว่ามันยังอ่อนๆอยู่นะคะ เต็ม แน่นเลยนะคะ เต็มแน่นในสวนผักเลยเนาะ นี่นะคะ FC โอ้ เยียบเต็มแน่นๆเลยนะคะถ้าปลูก
เออ
ยังไม่ได้แก่นะคะ FC
นี่ไงแผงนี่แหละแม่ดาเอามา แผงไฟ
อ่อนมากเลยนะคะ
ค่ะไฟที่จะเอามาไล่แมลงเดี๋ยวลองดูก่อน
ว่าจะปลูกนะคะ ปลูกแบบนี้แหละเนาะ นี่นะคะ เป็นต้นอ่อนๆนะคะ FC ใบมันอ่อนๆแบบนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ อ่อนๆเนาะ ถ้าเราปลูกนั่นก็คงจะเป็นใบออกเต็มเลยนะคะ FC นี่นะคะ ผักแบบนี้เนาะ อ่อนมากเลยนะคะ กินกับป่นกับอะไรนี่ตอนนี้มันรสชาติดีมากเลยนะคะ ยังไม่ขมเนาะ แต่ถ้าเขาบอกว่าถ้ามันใหญ่มันโตนะคะ มันก็คงจะมีรสขมๆนะคะ ตอนนี้เต็มนะคะ เต็มแปลงนะคะ แน่นเลยเนาะเดี๋ยวเราก็จะนะคะ แบ่งออกเนาะ แบ่งออกปลูกนะคะ เดี๋ยวมันจะได้สวยๆงามๆ จะได้กินกันตลอดหน้าหนาวเลยนะครับ หน้าหนาวนี่จะเหมาะกับปลูกผักนะคะ แต่ก็เนาะ ที่เราปลูกที่กกอกก็ยังสวยเนาะตอนนี้ก็ยังสวยอยู่นะคะ ต้น นี่เป็นกระเทียมนะคะ อันนี้กระเทียมอันนี้จะเป็นผักนะคะ ผักที่แม่ดาปลูกแล้วนี่นะคะเราก็ว่าจะมาเตรียมแปลงปลูกผักกันนะคะ FC จะให้มันนะคะบางๆเนาะจะให้ผักบางๆจะได้โตนะคะนี่ ต้นหอมนี่จะเป็นกระเทียมนะคะก็ เตรียมแปลงปลูกผักต่อไปนะคะตอนนี้ก็จะเป็นแปลงนี้นะคะ ใส่ฝุ่นแล้วนะคะใส่ปุ๋ยคอกแล้วเดี๋ยวก็จะเอาจอบเนาะ หรือว่าเอาคาดนะคะมาเขี่ยคิ้วคุยให้ดินมันเข้ากันนะเพราะว่าดินที่นี่จะเป็นดินลูกรังนะคะมัน ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยนะคะมันก็ไม่สวยเนาะ แต่ที่ปลูกมาก็สวยๆนะคะเพราะว่านะคะใส่ปุ๋ยใส่อะไรเยอะมากเลย ปุ๋ยคอกนี่แหละเนาะปุ๋ยคอกนะคะใส่ ปลูกแล้วกินหมดแล้ว แล้วก็ปลูกใหม่นะคะนี่กำลัง สวยๆแบบนี้นะคะพอดีปลูกเลยนะคะเราก็จะปลูกลงดินแล้วก็ใส่ปุ๋ย มันก็จะงามนะคะ FC ตรงนี้ก็จะมีนะคะ เป็นซุ้มเนาะเดี๋ยวก็จะมีฟักทองนะคะเลื้อยขึ้นไปเพราะว่าถั่วฟักทองนะคะปลูกกันเต็มแล้ว เขียวงามมากเลยนะคะเพราะว่าเราดูแลช่วยกันนะคะด้วยกันรดน้ำนะคะแต่เป็นแม่ดานะคะแม่ดาเป็นคนปลูกนะคะจะปลูกแล้วเย็นเย็นนะคะมือเย็นก็ปลูกอะไรก็งอกงามนะคะนี่นะคะหมู่บ้านยูทูบเบอร์ของเรา วันนี้ก็นะคะตกค่ำๆแล้วก็ ทยอยกันกลับแล้วนะคะ FC ที่มาวันนี้ก็มาเยอะเหมือนกันนะคะ นี่ มีพ่อเปาแม่ออฟนะคะเข้าไปอยู่ในซุ้มนะคะสวน ดูผักสวยๆนะคะฟักทองเนาะฟักทองก็จะขึ้นเต็ม นะคะเป็นซุ้มของน้องอุ้มเนาะมาทำให้นะคะสวยงามมากเลยนะคะนี่ น้องเมย์แล้วก็นะคะแม่ดา พ่อเปาแม่ออฟนะคะมาชมนะคะ สวนนะคะตอนนี้ ว่าจะมาช่วยแม่ดาปลูกผักนะคะแต่ แม่ดาก็ยังรดน้ำผักอยู่ข้างในโน่นนะคะยังไม่ได้เอาเตรียมแปลงนะคะเดี๋ยวว่าจะมาเตรียมแปลงปลูกผักกันนะคะ FC จะได้กินกันเนาะเพราะว่านะคะได้กินสวนผักที่นี่นะคะประจำเนาะเพราะว่าผักก็ยังงามนี่นะคะแน่นนะคะแน่นแปลงแล้วเราก็จะแบ่งนะคะเนาะ แบ่งออกเป็นนะคะ เราก็จะปลูกเป็นแปลงแบบนี้นะคะเตรียมแปลงแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะมาปลูกกันนะคะ FC เวลาตอนนี้แหละแดดร่มลมตกนะคะพอดีปลูกผักนะคะ FC เราว่าจะมาร่วมด้วยช่วยกันปลูกผักแล้วนะคะวันนี้ หลังจากที่นะคะตกค่ำนะคะ FC กลับแล้วนะคะ FC กลับแล้ว ค่ะฝั่งที่กกอกที่เข้ามารำก็กลับกันแล้วนะคะเหลือเป็นนะคะบางส่วนเนาะ ก็ขอบคุณเช่นกันนะคะ FC ที่มานะคะเดี๋ยวเราก็จะไปฝั่งนู้นต่อนะคะ นี่นะคะ ผักที่เราปลูกไว้ สวยงามแล้วต่อไปนี้ก็จะมี ได้กินกันนะคะแต่ถั่วเนาะ ตอนนี้ FC ยูทูบเบอร์ของเราก็ได้อยู่ได้กินกันนะคะที่ถั่วนะคะ ถั่วฝั่งนี้นะคะเราก็จะปลูกเป็นแถวเป็นแนวไปจนถึงฝั่งโน้นนะคะ เราก็กินทุกวันทุกวันเนาะนี่นะคะต้นกล้วยก็เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มงามแล้วนะคะตรงนี้ก็จะมีนะคะ ถอก๊อกน้ำไปแล้วก็จะรดสบายเลยนะคะตอนนี้เนาะ กลัวน้ำสระจะเหือดแห้งนะคะก็เลย นี่เนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะเราก็ตกค่ำแล้วเราก็จะไปทางนู้นต่อนะคะ ตะวันตกก็จะเป็นฝั่งนู้นนะคะ FC ไปแล้วไปแล้ว ว่า FC นะคะ มาเที่ยวเยอะนะคะตอนนี้ FC มีโชคมีลาภก็มาลำ แก้บนบ้างถวายองค์ปู่บ้างขอพรบ้างเนาะ ก็มาเยอะนะคะวันนี้ก็มาจากน่านมาจาก ศรีสะเกษมาจากนะคะ มาหลายที่เนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ FC นะคะตอนนี้ใกล้ค่ำแล้วนี่แต่วันตกดินแล้ว มาดูบรรยากาศสวยๆงามๆนะคะยูทูบเบอร์ก็ พากันนะคะเรียงรายอยู่เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำอาบท่านะคะ วันนี้ก็นะคะจะได้สวดมนต์กันนะคะ FC ยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะสวนดอกไม้ของป้าแตนเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ TP Coffee TP Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะฝากด้วยนะคะ FC สั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะคะ 0927947526 นะคะท่านใดที่ต้องการนะคะ สั่ง ผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ FC ขอบคุณมากๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ